สิบวินาที เจ้าพ่ออบตเดี๋ยวผมถามนะเจ้าพ่ออบตครับ
ทอสามครับสืบ
ไอ้ ผู้ใหญ่บ้านหนามึนอันเดียวกันบ่เพราะว่าเพิ่นเอามาลงเงินใครไปนี้
แมนบอสั่งเงิน
แมนอยู่ในสายอื่นไงครับเจ้าพ่ออบตบังเมือน มีทั้งหมดหาบังเด้อบังเมือน เจ้าพ่ออบตราคาที่
สามสิบห้าสิบ
สามสิบห้าสิบในสายอึ่งไข่ขอให้โชคดีหนึ่งสองสามปล่อยครับ
สืบศักดิ์ต้นปาล์มถือสายทาครับเพราะว่าบางมือล็อกเป็นฐานอยู่ เก้าสิบห้ายี่สิบ
เจ้าพ่ออบต ยี่สิบวิยี่สิบวิ
สืบศักดิ์ต้นปาล์ม
อ่านครับ
ถือสายรอครับสามนิ้ว
มาสืบศักดิ์ต้นปาล์มครับราคา
เก้าสิบห้าสามร้อยยี่
ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามไปครับสืบศักดิ์ต้นปาล์ม เก้าสิบห้า
หนุ่มไร่อ้อย หกสิบหกสิบห้าถือสายยอดไหลแดง
เก้าสิบห้าลากเศร้า
ถือสาย
ไปอยู่ครับของ สืบศักดิ์ต้นปาล์ม มาลังๆเจยมาเลยครับชายเล็กสิบเอ็ดไฮโล มิตรสร้างสรรค์ไว้อยู่ดีอยู่ มิตรสร้างสรรค์ดีอยู่ครับ หลากลากมาอยู่สืบศักดิ์ต้นปาล์ม มันสิถอดซี่กะที่พอได้ควนไหลมาปล่อยไปก็ไหลมาพอเท่ากับทำเขาจีฟ้านี่แล้วเลยได้ใส่กล้องเพราะมุมไม้มุมไม้นี่ละ เกิดเปลงแล้วครับของชายเล็กสิบเอ็ดไฮโลครับเวลา สองร้อยยี่สิบวินาที เดี๋ยวเขาฝังควนจะขวางอยู่ครับของสืบศักดิ์ต้นปาล์ม สืบศักดิ์ต้นปาล์มนี่ขึ้นสูงก็จริงนะครับลำโตดีก็จริงแต่เผาไม่หน่อยนะครับ มิตรสร้างสรรค์ไปแล้วครับเวลา สองร้อยเจ็ดสิบแปดวินาทีครับมิตรสร้างสรรค์ เอาหัวเป็นตัวพิกวัดขวางให้เห็นชัดครับขวางสืบศักดิ์ต้นปาล์มบังต่อไป
จอมยุทธแปดแปดแปดเจ็ดหกไหลเก้าสาม
เจ็ดสิบหกเก้าสิบสามจอมยุทธแปดแปดขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
หนุ่มไล่อ้อย ต่อสายเลยยอดไหลแดง
จอม ยุทธแปดแปดแปด
ต่อสายสองห้าศูนย์
สลายเส้นเก่งอ่ะ
เบิ่งไปก่อนความเบามีแต่มันเห็นชัดครับของสืบศักดิ์ต้นปาล์ม เดี๋ยวบังนี่ก็เขาเมฆละมังนี่ของ จอมยุทธตองแปดนะครับ เดี๋ยวจังเบิงครับเดี๋ยวเห็นน้ำกันทุกคนนี่แหละครับของสืบจากต้นปาล์ม หลักแรกมาอยู่ครับของ จอมยุทธตองแปด เก้าสิบห้าลากถึงสามร้อยสาวนั่นเป็นของครับสืบจากต้นปาล์ม เบียดคนจะแกงทั้งซ้ายมาบ้างต่อไป
หนุ่มไร่อ้อยหกสิบหกสิบห้า ถือสายเลยครับหนุ่มไร่อ้อยหกสิบหกสิบห้า
ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับหนุ่มไร่อ้อย
ถือสายรอครับยอดไหลแดงสองห้าศูนย์
เป็นแต่เป็นตะเบียปลาดีแต่ยอดไหลแดง
นี่ละชุบนี่ละปลามันฟูน้ำอยู่แต่ไหลแดงนี่แหละ โอ้จิบหายมั้ย
พอมีรุ่นพอมีรุ่นมึงไปก่อนครับของ สืบจากต้นปาล์ม
ถือสายล้อนะครับยอดไหลแดงสองห้าศูนย์ กับสสณพลเชิญกำแหงครับ เพื่อไทยเขตสามหนองบัวลำพูห้าเก้าหกสี่วิปสไนเปอร์ห้าศูนย์หกศูนย์ต่อสาธาเลยนครกุเตา ดำขยี้ใจ เพื่อแต่ว่า บักใดเป็นผู้ตั้ง ฮะ บักคือลืออยู่ใกล้ๆเดี๋ยวพ่อ
พอขวางพอเบาได้อยู่ครับของ จอมยุทธตองแปดนะครับ ไล่อ้อยพันเข่าฝังก้อนเจียงเลยนะไอ้หนุ่มไล่อ้อย สอดออกมาแล้วนะครับ หาเบาได้อยู่ครับขวางหนุ่มไล่อ้อยมาบ้างต่อไป จอมยุทธตองแปดช่วงนี้เบาดีนะจอมยุทธตองแปดมาบ้างต่อไป
ยอดไหลแดงสองห้าศูนย์
ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับเบียร์ปลานี่มา
อ่า อนุมอบตนะครับรุ่นไว้สองร้อยแปดสิบไหลเก้าสิบ หนุ่มอบตรุ่นไว้ครับแปดสิบไหลเก้าสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขันเฮ็ดแบบนี้มันจะถือกันบอสอุ่นระบบไฟนี่ แม่นของผู้ใดว่างหันครับแม่นยอดไหลแดงบ่
แม่นแม่น
โอเคโอเค พอว่ามันบ่เข้าพร้อมนับผมย่านมันถือกันนะนะ
พ่อสุภาพตระกูลตุ้ม มันว่าไหนมาหาอยู่ดีที พ่อสุภาพตระกูลตุ้มคุยกันเรื่องอยู่ที่ข้างผมนะครับ ต่อไปครับสสณพลช่วยกันแหงเพื่อไทยเขตสามห้าเก้าหกสี่ถือสาย
ครับหนึ่งจะเฝ้าบางนี้เขาเมฆอยู่ครับของยอดไหลแดง ยี่สิบไหวอยู่ดีอยู่ครับสืบจากต้นปาล์มดีอยู่ ไปเป็นบั้งไฟยอดเสด็จครับสอดโพมาละลายอดไหลแดงนะครับ หวังได้เห็นชัดยอดไหลแดงวนอยู่ตรงๆอีกบังหนึ่งเป็นของ หนุ่มไร่อ้อยมาบังต่อไป
สสณพลชัยคำแหงห้าเก้าหกสี่
ขอให้โชคดีครับ หนึ่งสองสามปล่อยครับสสณพลนะครับ เป็นไปพอดีเด้อเป็นควายลำโตตรงเต็งตรงเต็งไป จอมยุทธมาพลิกทางเอียงไปล่อนๆครับจอมยุทธตองแปด แต่เวลามันกระตุนไว้หลายเลยจอมยุทธ
ต่อสายผ่านครับ
เรดาร์เอซีแล้วครับจอมยุทธตองแปด อยู่พื้นขาวบางๆเอิดเปลงแล้วครับของ สืบศักดิ์ต้นปาล์มบังหมื่นครับเวลา สามร้อยหกสิบวินาที
เอาต่อสาย
เก้าสิบสาม ไหวอยู่ดีอยู่จอมยุทธดีอยู่สสณพลมุดแม่ครับสสณพล ไล่อ้อยตัวอยู่ตรงๆนี่หนุ่มไล่อ้อย ไหลแดงกับโผล่มาตรงๆคือกันครับไหลแดง แล้วสอดมาแล้วครับขวางสสณพลนะมาบ้างต่อไป
วิทสไนเปอร์ห้าสิบ
ขอให้โชคดีครับวิษณุ ลงแล้วครับจอมยุทธตองแปดครับเวลา สามร้อยสิบแปดวินาที ไล่อ้อย หกสิบห้าไหวอยู่ดีอยู่ หวังได้เห็นชัดครับของสสณพล ร้อยเจ็ดสิบผ่านไปครับยอดไหลแดงมาบ้างต่อไป
วิทสไนเปอร์ห้าสิบหกสิบ
ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับบิสไนเปอร์
ถือสายรอครับนครกุดเต่าบวกดำขยี้ใจหกสิบเจ็ดสิบ
เอลงแล้วครับเจ้าพ่อไร่อ้อยครับเวลา เลาะ สองร้อยแปดสิบห้าวินาทีครับหนุ่มไร่อ้อย ไปดินหางครับวิทสไนเปอร์มาบ้างต่อไป
นครกุดเต่าบวกดำขยี้ใจหกสิบเจ็ดสิบ
ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
ไปแม่ดำขยี้ใจแม่ดำ
ห้าสิบไม่ไหวครับไหลแดงหนักครับไหลแดง ไหลแดงหนักเด้อยอดไหลแดงหนัก
ถือสายรอครับเปิดบาดาลชนดาวเทียมหกสิบหกเจ็ดสิบหกถือสายรอ
เอลงแล้วครับยอดไหลแดงครับเวลา สองร้อยสามสิบวินาที
เอาน้อง ใส่ละอยู่ใส่ละเตาอยู่ใส่ละ เบิ่งดูจุดเบิ่งหนึ่งเนี่ยมันฟังซื้อผิดติดเลยเนี่ย
ขออนุญาต
เอาน้องเต่าน้ำโชคนะขึ้นไปนั่นเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า โมเมนต์กูเต่า โมเมนต์ดำขยี้ใจ
คู่นี่มันสอบได้หรือมันคู่น้ำท่วม
เอา
ขออนุ
อ่านอ่านสีหนึ่งมันไปจุดสีหนึ่งแหม มึงตัวเองจังไหน สอดพวกเขาบักดึงเลยลอยแต่เนี่ยมันจ้องกันอยู่เนี่ยอย่าลอยกันครับอย่าลอยกัน
ขออนุญาตประกาศครับ
นี่นะครับเรดาหมูซีอยู่นี่เป็นของสสนพล ห้าสิบเก้า หกสิบสี่สสนพลนะครับ มาอยู่
น้องเต่าน้ำโชคนะวันหนึ่งบ่แม่นกุดเต่ามันใกล้กันเต่ากับเต่านั่น
เชื่อเชื่อ
ขออนุญาตประกาศครับรถทะเบียนกไก่งองูสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนองบัวลำพู กไก่งองูสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนองบัวลำพูเลื่อนรถท่านด้วยครับ
เบิ่งแล้วระดับพ่อครับสสครับนพลนี่หนักครับสสนพล เปลงแล้วครับสสนพลครับเวลา สองร้อยห้าสิบวินาที เอคือกันครับของ วิทสไนเปอร์ครับเวลา หนึ่งร้อยสี่สิบสองวินาทีครับวิทสไนเปอร์ โอมาลาลาครับของ
น้องเต๋า
น้องเต๋านำโชคครับโผมา
เจ็ดสิบเจ็ดห้า
เบาได้อยู่เบาได้อยู่เจ็ดสิบเจ็ดหามาบ้างต่อไป
นครกุดเต่าบวกดำขยี้ใจหกสิบเจ็ดสิบ
ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ หนึ่งสองสามปล่อยครับ
เนี่ยจังซี่แล้วเขาให้สอดมันบ่สอดจังซี่แล้ว
ขันขัน ขันสอดว่าเขามันก็จะข้ามไปไกลได้ปะเนี่ย
มันนี่มีบักจอบลอยแล้วไหม
มาบ้างต่อไป
เบิร์ดบาดาชนดาวเทียมหกสิบหกเจ็ดสิบหก
เบิร์ดบาดาลชนดาวเทียมครับหกสิบหกเจ็ดสิบหกขอให้โชคดีหนึ่งสองสามปล่อยครับ
ถือสายรอครับโชคน้องเฟิร์นบวกเจบัวปลาสด หกสิบเจ็ดสิบ
ไปอยู่เบิร์ดบาดาล มาบ้างต่อไป
โชคน้องเฟิร์นบวกเจบัวปลาสดหกสิบเจ็ดสิบ
ในสายอึงคาย โชคน้องเฟิร์นบวกเก๋บัวปลาสดในสายอึงคาย ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับโชคน้องเฟิร์น หนึ่งสองสามปล่อยครับโชคน้องเฟิร์นบวกเก๋บัวปล่อยครับ
น้องเฟิร์นปล่อยครับ
โชคน้องเฟิร์นบวกเก๋บัวปลาสดนะครับ
ยายพาเดินนครกุเต้ากับดำขยี้ใจเนี่ย ถือสายตา
เดี๋ยวมันจีลากมาเขาเมฆบอครับโชคน้องเฟิร์นบวกเกบัวครับ เบิร์ดบาดาลขวางได้ไม่สูงครับเบิร์ดบาดาลชนดาวเทียมขวางได้ไม่สูง น้ำเลดาอ้อยนั่นเป็นของ น้องเต๋านำโชคครับ เป็นนมมะลายครับของ เกบัวปลาสดบวก โชคน้องบัว
โชคน้องเฟิร์น
โชคน้องเฟิร์นโชคน้องเฟิร์นมาบ้างต่อไป
นครกุเต่าบวกดำขยี้ใจหกสิบเจ็ดสิบ
หนึ่งสองสามปล่อยครับ
ถือสายครับยี่สิบสองเมษายี่สิบไหลยี่สิบห้าเพชรดาเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าต่อสายเลย
เป็นเผาใหม่หน่วยลงมานิ่งครับของ โชคน้องเฟิร์นบวกเกบัวครับ ของน้องเต๋าครับบวก น้องเต๋านำโชคไหวอยู่ดีอยู่ ตัวที่หนักเป็นเบิร์ดบาดาลชนดาวเทียมหนักเลย หมดเมฆอยู่ครับของ นครกุดเตาครับ เป็นลงบอลดียังเอียงหัวอยู่คือขวางครับ โชคน้องเฟิร์นบวกเกบัว ตัวที่เขาเมฆอยู่เป็นครับ นครกุดเตาบวก ดำขยี้ใจ เอียงตลอดลงบอดีครับของ โชคน้องเฟิร์นบวกเกบัวครับ น้องเต่าลงแล้วครับเวลา สามร้อยยี่สิบวินาทีครับน้องเต่านำโชค ลากซอดออกมาแล้วล่ะครับของ นครกุดเต่ามาบ้างต่อไป
ยี่สิบสองเมษายี่สิบไหลยี่ห้า
ขอให้โชคดียี่สิบสองเมษายนครับยี่สิบยี่สิบห้าราคาครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
เพชรดาเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าถือสายรอไอ้หนุ่มลำซิ่ง
ของ
ห้าสิบเก้าถือสาย
เบิร์ดบาดาลครับเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบห้าวินาทีครับเบิร์ดบาดาล โชคน้องเฟิร์นบวกเจบัวปลาสดหนักครับหนัก ไปดึงดักโนมมาครับของ สิบสองเมษามาบ้างต่อไป
เพชรดาเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า
ขอให้โชคดีครับเพชรรัตดาครับหนึ่งสองสามปล่อยครับเพชรรัตดา เจลงแล้วครับของ
ถือสายรอ
โชคน้องเฟิร์นบวกเจบัวครับเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบวินาที หวังได้อยากเห็นชัดนครกุดเตา
ต่อ
มาบังต่อไป
ไอ้หนุ่มลำไอ้หนุ่มลำซิ่งสองห้าเก้า
เดี๋ยวว่ามันเข้าเมฆกอมนี่บ่ครับ เข้าแล้วเข้าแล้วคือของ เพชรลดานะครับมุดเมฆ อยู่ในป่าดำๆนั่นเป็นของครับ นครกุดเตาสี่ตาเป้าแล้วครับนครกุดเตา ขวางได้เบาได้เห็นชัดครับสิบสอง โอ้ยี่สิบสองเมษา ราคาแล้วยี่สิบยี่ห้า
แน่น
เบิ่งไปก่อนนะครับ เพชรดามุดเมฆครับเพชรดา มีคนมาติงแล้วเด้อไอ้
ว่า
จะปล่อยตะบังไฟเสียนเจ้าลอยเด้อพะนะ
บ่มีบ่มี โอ้ยก็ตามคิวแล้วสูบนี่ละ เขาจริงก็มองนี่ละ
สองเมษา อาโผล่มาแล้วครับเพชรดาโผล่มามาบ้างต่อไป
ไอ้หนุ่มลำซิ่งห้าสิบเก้า
ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับไอ้หนุ่มลำซิ่ง ราคาที่สองห้าเก้าครับไอ้หนุ่มลำซิ่ง พอขวางพ่อเบาได้ครับเพชรดา
หนุ่มอบตสองแปดสิบเก้าสิบถือสายรอ
รอก่อนแป๊บหนึ่งครับหนุ่มอบต ลำซิ่งกับมาเขาคือกันละไอ้หนุ่มลำซิ่ง มีรุ่นมีเบียดอยู่ครับของ นครกุดเตา ราคาที่หกสิบเจ็ดสิบมีรุ่นมีเบียดอยู่ เกิดเปลงแล้วครับของนครกุดเตาครับเวลา สองร้อยหกสิบวินาทีครับนครกุดเตา สิบสองยี่สิบสองเมษายนหนักครับยี่สิบสองเมษายนบ่ไหวครับระดับบ่พอ ลากมาผันมาเขาก้อนไส้ก้อนดำอีกครับของหนุ่มลำเสียง เพชรลดาเจ็ดสิบเจ็ดห้าน้ำเลือดอ้อยครับเพชรลดา เอลงแล้วครับของ ยี่สิบสองเมษาครับเวลา สองร้อยวินาที เอาเมฆกุมดำอยู่เด้อหาอยู่ครับของ ไอ้หนุ่มลำซิ่ง
หนุ่มอบตสองแปดสิบเก้าสิบ
แปดสิบเก้าสิบหนุ่มอบตขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับหนุ่มอบต
ต่อสายสายตานะครับแสงอาทิตย์ห้าสิบหกสิบนครระยองหกสิบ ชิคเก้นสตาร์แปดสิบห้าสามร้อยถือสายตา
แผ่ว แผ่วแผ่วยอดนิดนึงแต่ก็ยืดเข่ากับมุดเมฆคือกันครับหนุ่มอบต ลำซิ่งเบิ่งไปก่อนไอ้หนุ่มลำซิ่งนั่นเลยนะแบง
ไผ่สีทองรุ่นหาเด้อแปดสิบ
หนุ่มรวมมาแต่เบาได้ครับไอ้หนุ่มลำซิ่ง เพชรดา ไหวอยู่ดีอยู่ครับเพชรดาดีอยู่ สีกหุ่มสีกหุ่มสีกเจ้า
เอาบัตรประสันหอดแก่ประกาศจังได ผมมึงเอ็ดแข็งแต่บาทเนี่ย เขาเลี้ยงอยู่นี่กรรมการเขาเลี้ยงสามคิวอีกแล้ว อย่าเถียงแข็งเลยนะ บ้านเพิ่นยืนเฝ้าอยู่นี่แหละเป็นพยานได้เนี่ย
เย็นเย็นเย็นไว้ครูบาเย็นไว้ หลักลากมาอยู่ครับหนุ่มอบต
ผมเลี้ยงตามคิวเหมือนครับผมเลี้ยงตามคิวเหมือน เพิ่นเป็นพยานได้เลยยืนเฝ้าอยู่เนี่ย
เอาละเอาละเปลงแล้วครับเพชรดา สามร้อยวินาที
ใส่ภาษามันสุภาพเลยไหม
สองร้อยผ่านไปอนุ่มลำซิ่งมาอยู่โผล่มาแล้วหนุ่มอบตขวางได้เบาได้
บ่เพิ่นยืนน้ำกันเพิ่นก็เฝ้าคิ้วเพิ่นคือกันนี่แหม
เห็นไงเห็นไงครับหนุ่มอบต เอาได้แล้ว มาบ้างต่อไป
แล้วหอดใส่พวกแสงอาทิตย์ห้าสิบหกสิบ
ขอให้โชคดีครับแสงอาทิตย์ครับหนึ่งสองสามปล่อยครับแสงอาทิตย์
รอไว้ครับนครระยองสองหกศูนย์ ชิคเก้นสตาร์แปดสิบห้าสามร้อยถือสาย
ไปดิ้นดิ้นไปดิ้นดิ้น ไปดิ้นยอดแล้วเด้อครับของ แสงอาทิตย์ หนุ่มลำซิ่งไหวอยู่ดีอยู่ แสงอาทิตย์ลากควรมาสิเอาท่าใดดีครับแสงอาทิตย์ มานครระยองหกสิบครับขอให้โชคดี หนึ่งสองสามปล่อยครับนครระยอง
ถือสายผ่าครับชิคเก้นสตาร์แปดสิบห้าสามร้อยไผ่สีทองสองแปดศูนย์ ต่อสายเลยเสือขาวผู้ดูแปดสี่
ขอ
ต่อ
ลาก
ขอ
สาย
ควรมากกับขวางได้เบาได้แต่อยากเห็นชัดเห็นไงเลยครับของ
ขอขออนุญาต
แสงอาทิตย์
ขออนุญาตครับ เพลดาแจ้งราคาด้วยครับ
สามร้อยสามร้อย เอิดเปลงแล้วครับของ ไอ้หนุ่มลำซิ่งครับเวลา สองร้อยเก้าสิบห้าวินาที นครระยองเขาฝังเมฆครับนครระยอง แสงอาทิตย์ก็รุ่นความเบาหนุ่มอบต พอมีรุ่นครับหนุ่มอบตนะครับ ยอดมันม้วนซื่อๆแค่หางมันเบา แปดสิบเก้าสิบเบิ่งไปครับหนุ่มอบตนะครับ รุ่นความเบาของหางครับหนุ่มอบต นครระยองโผล่มานะครับ เบาได้ครับนครระยองมาบ้างต่อไป
ซิกเก้นสตาร์แปดสิบห้าสามร้อย
อยู่ในสายอึ่งไข่ อีกเส้นตาตาแปด สิบห้าสามร้อยขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับพิกเส้นสตาร์
ถือสายรอครับไผ่สีทองสองแปดศูนย์เสือขาวผู้ดูสองแปดสี่
อยากเล่งให้ยุไอ้ตะวามันมีขีบฝ่ามันก็เขา
บอกบอกเขาถือสายซื้อดอก
สองร้อยห้าสิบผ่านไปครับหนุ่มอบตนะครับ รถยี่ห้อมูเอ็กห้าสี่หกไปขยับรถบาทแล้วหลวงพ่อติดจิตนิมนต์ เปลงแล้วครับของหนุ่มอบตครับเวลา สองร้อยเก้าสิบห้าวินาที พิกเส้นตาตาเป็นบังไฟไปลงเลยครับพิกเส้นตาตา แสงอาทิตย์เป็นตัวหนักครับไม่ไหวครับแสงอาทิตย์ เป็นลงมาดีครับพิกเส้นสตานะครับ มันเอียงหัวเอาหัวเป็นตัววนพิกตาเลดออยซีเอาเปลงแล้วครับขวางแสงอาทิตย์ครับเวลา สองร้อยสิบวินาทีครับแสงอาทิตย์ นครระยองครับสี่ตาเป้าแล้วครับมาอยู่มาบ้างต่อไป
ไผ่สีทองสองแปดศูนย์
ขอให้โชคดีครับไผ่สีทองแปดสิบครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
ถือสายรอครับเสือขาวผู้ดูแปดสี่คนหนองหัวช้างสองห้าห้า หนองปามหกศูนย์เจ็ดศูนย์ต่อสายไว้
ไปดินยอดครับไผ่สีทองนะครับ ไปดินยอดแล้วนะไผ่สีทอง เอียงตลอดคือพลิกเส้นสตา ออกหัวเจ๊เจแล้วเด้อพลิกเส้นสตามาบ้างต่อไป
เสือขาวผู้ดูสองแปดสี่ สองแปดสี่
มาเสือขาวบูดูครับราคาที่แปดสิบสี่ หัวไฟขาดเอียงหัวใจมาท่าเดียวคือของ ไผ่สีทองนะครับ มาเสือขาวผู้ดูขอโชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
ถือสายรอคนหนองหัวช้างสองห้าห้า
จุนแล้วจุนแล้วครับเปลงแล้วครับของพิกเชนสตาร์ครับเวลา หนึ่งร้อยหกสิบสองวินาทีครับพิกเชนสตาร์ อยู่ในสนามครับงานนาคืนเบิ้งบังไฟนาเดอร์มันครับ ไผ่สีทองเอียงหัวไหลเปลงแล้วคือขวางครับนครระยองครับเวลา สองร้อยหกสิบห้าวินาทีครับนครระยอง
ถือสายตาคนหนองว่าสองห้าห้า
ไผ่สีทองนะครับไผ่สีทองนัก สนามฟุตบอลนั่นเด้อเบิ้งนะครับมันเจลงไป ไอ้ที่หลังลากควนอยู่นี่เป็นของ เสียขาวผู้ดูเปลงแล้วครับไปสีทองครับเวลา ร้อยสามวินาทีครับไปสีทอง มาบ้างต่อไป
คนหนองหัวช้างสองห้าห้า
คนหนองบัวสร้างหาที่มาครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
ถือสายทานุ่มภูเก็ตแปดสิบแปดสิบห้า น้องปามหกสิบเจ็ดสิบ
ไอ้จันยอดคือกันครับคนหนองบัวสร้างมาครับหนุ่มภูเจ็ดแปดสิบแปดสิบห้า หนุ่มภูเจ็ดขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับหนุ่มภูเจ็ด หนึ่งสองสามปล่อยครับหนุ่มภูเจ็ด
บอกเขาครับ
พ่อขวางพ่อเบาได้แต่ลำตัวแล้วไปบ่ดีครับเสียขาวผู้ดูมาบ้างต่อไป
น้องปามหกสิบเจ็ดสิบ
น้องปาล์มครับหกสิบเจ็ดสิบขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับน้องปาล์ม
เท่าภูทรโอ้สองเท่าภูทรสองเจ็ดศูนย์
ไปอยู่ครับ
เอา เอาภูเก็ตภูเก็ตอีกครั้ง ออกนะครับออกจากภูเก็ตนะครับแปดสิบแปดห้า
ยอดบอดีโนมมาหลายครับของ คนหนองหัวสร้าง เดี๋ยวเขาฝังเมฆอยู่แป๊บหนึ่งครับของ ลากสอดออกมาครับของ หนองปาม
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ ฐานบั้งไฟพี่น้องที่มาบั้งไฟนะครับเราจะปิดรับสมัครไม่เกิน สิบเจ็ดนาฬิกานะครับเพราะว่าท่านนายกอบจสรัญญาสุวรรณพรหม ต้องมอบรางวัลและจุดบั้งไฟล้านครับ
ขวางได้เห็นชัดครับของ หนองปามมันนมมาหลายครับหนองปาม มาครับหนุ่มภูเจ็ดครับแปดสิบแปดมาขอโชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับหนุ่มภูเจ็ด
สองเท่าภูทรสองเจ็ดศูนย์ต่อสายไว้ทหารเอกสองหกหก เคยน้องบัวเก้าสิบห้าสามร้อยสิบต่อสายไว้
ไปดิ้นยอดอีกแล้วครับของ หนุ่มภูเจ็ดนะครับ ลงบอดีเด้อนมมาหลายครับคนหนองวัดสร้าง ยังหัวตลอด นครระยองออกหกสิบห้า เปิดหกสิบ ยังไปหางวันบันทึกกับเมียตรงครับของ น้องปาล์ม เขาฝังเมฆล่างๆอยู่ของ หนุ่มภูเจ็ดนะครับ